สวัสดีจ้า เอฟซีที่น่ารัก นี่เด้อค่ะ พริกที่ยายถนอมไว้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายจะมาแจ่วเอฟซีจ้ะ <laughs> อย่าตกใจเด้อ อย่าย้านยายเด้อ อันบักพริกนี่จากพิมายจ้ะ กระเทียมนี่จากสุรินทร์จ้ะ แล้วก็ยายจะแจ่วเห็ดปวกเด้อค่ะ เดี๋ยวจะมาคั่วเห็ดปวก คั่วหอมให้มันนั่นก่อนเนาะค่ะเนาะ หอมนี่ของบ้านตัวเองจ้ะ มาคั่วใส่กันค่ะ นี่นะคะ นี่คือพริกเฮาแช่เย็นไว้จ้ะ เฮาก็เอามาคั่ว อันนี้ยายคัดอันสีเขียว ยายจะเอาสีเขียวนะคะ มาแจ่ว ยายจะใส่หลายแด่จ้ะ นี่กระเทียมยายก็ใส่สามหัวจ้ะ กระเทียมดีบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ ยายก็เลยใส่ทั้งเปลือกจ้ะ คั่วเลย ตำได้เลยค่ะ เพราะว่าเปลือกมันอ่อนนะคะ จ้ะ เฮาก็จะคั่วไปจั่งซี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายจะมาเบิ่งบัดคั่วเห็ดปวกอีกค่ะ ค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงจ้า จ้า นี่ยายติ๋วก็จะมาคั่วเห็ดปวกเด้อค่ะเด้อ จ้ะ เห็ดปวกที่น้องแพรวาส่งให้ เห็ดปลวกจากพิมายนะคะ จ้า นี่จ้า ยายติ๋วก็จะมาคั่ว เฮ็ดคือสูตรน้องแพรวาเลยเด้อจ้าเด้อ นี่จ้า น้ำปลาร้ายายติ๋วนะคะ น้ำปลาร้าต้มยายติ๋วใส่กินได้เลยเด้อค่ะเด้อ ใส่ขั่วลงไปนำเลยค่ะ ใส่ขั่วลงไปนำเลย เอาใส่เบิดเลย เพราะว่าพริกเยอะ ยายติ๋วจะเฮ็ดแจ่วเด้อค่ะ บ่แม่นป่นเด้อ ยายติ๋วก็เอาน้ำหยอดนิดนึงจ้ะ นี่ เห็ดปลวก น้องแพรวาเฮ็ดสุกมาแล้วล่ะ จ้ะ เดี๋ยวก็ยายติ๋วจะมาคั่วแป๊บนึง ยายติ๋วจะไปเฮ็ดคลิปตอนตำเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งจ้า ค่อยมาเบิ่งนำกันอีกเนาะ อันนี้คั่วเห็ดปวกนะคะ แม่หวานเอ้ย มาเด้อ กินคั่วยายติ๋วได้กิน ปีนี้ได้กินแล้วค่ะ แจ่วเห็ดปวกค่ะ เด้อ จ้า หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเขามาเบิ่งตอนตำกันจ้า จ้า ยายก็คั่วพริกเสร็จแล้ว จ้า ยายก็เตรียมเครื่องแล้ว ยายก็มีดอกไป ลูกไปได้พ้อตลาด ไปตลาด โทษเด้อค่ะ ยายเมื่อย <laughs> ยายฮ้อนหลาย จ้า ลูกก็ได้ดอกกระเจียวมาให้สองกำนะคะ ยายก็จะกินกับแจ่วเห็ดปลวกนะคะ วางลงลูก วางลง เห็ดปวกนี่ยายปรุงแล้วเด้อค่ะเด้อ น้องแพรวาเพิ่นปรุงมาแล้ว ยายซีมแล้วจ้ะ ยายจะใส่ผงชูรสครึ่งช้อนชา แล้วก็รสดีครึ่งช้อนชาค่ะ อันนั้นหอมยายก็ซอยไว้ละค่ะ มาค่ะ มาตำกันเลยเนาะค่ะเนาะ จ้า มาตำกันเลย นี่ พริกหอมกระเทียมนะคะ บ้านยายกินเผ็ดเด้อจ้า บ่พันว่ากันเนาะค่ะเนาะ จ้า อึ๊บ จ้า ยายก็จะตำเลยเนาะค่ะเนาะ ตำให้ดูเลยจ้า เฮ็ดแบบน้องแพรวาเบิดซุอันเลยจ้า เทื่อมันจะแซ่บ <laughs> แต่ว่าถ้ามันยายเฮ็ดตามของยาย ยาย เห็ดปวก เฮาได้เห็ดปวกสดมาเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็จะมาล้าง ยายจะปิ้งจ้ะ อันนี้ยายคั่วจนแห้งเด้อ น้องแพรวาบ่คั่วแห้ง แต่ยายคั่วแห้งจ้ะ ก็จะตำบักพริกให้มันแหลกก่อนนะคะ แต่รู้ละ เห็นน้องแพรวาเฮ็ดนี่แซ่บละ กระเทียมยายก็ใส่เป็นเทิงกีบเลยเด้อค่ะเด้อ เป็นกระเทียมดีบ้านเฮาจ้ะ บ่ได้ปอกนะคะ มันกีบน้อย กาบมันอ่อนเด้อค่ะเด้อ เวลาเฮาคั่วถืกฮ้อนถืกหยังแล้วมันจะอ่อนจ้ะ กินได้ค่ะ กีบกระเทียมจ้ะ บ่ได้ปอกคือกระเทียมใหญ่ค่ะ มาค่ะ มาแจ่วเห็ดปวกด้วยกันนะคะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวยายขอตำพริกก่อนเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ตำพริกกะแหลกแด่แล้วเนาะค่ะเนาะ นี่แหลกแล้ว ยายก็จะเอาเห็ดปลวกลงนะคะ นี่ยายคั่วใส่น้ำปลาร้า ใส่ปรุงรสเรียบร้อยแล้วจ้ะ เฮ็ดคือน้องแพรวามึง <laughs> เฮาก็ยั่วๆ เลยเด้อค่ะเด้อ อู้ เห็นน้องแพรวาเฮ็ดเป็นดอกแซ่บๆ ธรรมดานี่ยายจะฟักเด้อค่ะ แต่ถ้ายายย่างแล้วยายจะฟักให้มันแหลกๆ บัดนี้เห็นน้องแพรวาเฮ็ดเป็นดอกเฮ็ดอวยสวยอยู่ ยายก็จะไม่เฮ็ดคือลาวจ้ะ มันจะแซ่บบ่ <laughs> เห็ดปวกน้องแพรวาส่งมาให้นะคะ นี่ค่ะ ยายก็จะกิน จะลวกดอกกระเจียวสองมัดนั่นแหละค่ะ กับแตงกับสลัดผักยายเยอะแยะจ้า ยายซีมมาก่อนเด้อจ้ะเด้อ มันเป็นจั่งใดเนาะ แซ่บแซ่บจ้ะ พี่น้องหอมกลิ่นเห็ดปวกเด้อค่ะเด้อ เห็ดปวกธรรมชาติ บ่แม่นเห็ดปวกเลี้ยงนะคะ จ้ะ น้องเขาซื้อไว้แต่ยามเห็ดออกหลายๆ พุ้นละ เป็นลูกโดดก็มีเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้ น้องพาว ยายขอน้ำปลานิดนึงลูก คล้ายๆ ว่าอ่อนจางนิดนึงค่ะ อุ้ย แซ่บแซ่บมากๆ เลยค่ะ จ้ะ ขอน้ำปลานิดนึง มันอ่อนจางหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ แต่รสอื่นได้หมดแล้วนะคะ จ้ะ นี่ยายก็จะใส่น้ำปลาตื่มนิดนึงจ้ะ เพราะว่าป่นเห็ดเขาก็ต้องให้นัวนิดนึงเนาะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย จ้ะ เป็นจั่งใดคะ ตาแซ่บบ่ แจ่วเห็ดปวก ยายก็จะหอมใส่เลยเด้อค่ะเด้อ ใส่ไปครึ่งหนึ่ง เอาไว้โรยหน้าครึ่งหนึ่งค่ะ เพื่อแต่งสวยเนาะค่ะเนาะ นี่ จ้ะ ป่นไม่ใส่ปลาใส่อะไรนะคะ ใส่แต่น้ำปลาแดกนะคะ <laughs> แซ่บแล้วค่ะ คือมันแซ่บแต่ตอนซิมเทื่อแรกแล้วรู้สึกว่ามันอ่อนจางนิดนึงจ้ะ ยายก็เลยเอาน้ำปลามาเหยาะ จะเหยาะน้อยน้อยเหยาะหลาย เฮาก็ใส่มันก็สิแซ่บพอดีแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้ะ มาค่ะ จานคั่วพริกนี่ล่ะค่ะ เฮาก็จะใส่เลยเด้อค่ะเด้อ ตักใส่เลยค่ะ มาเบิ่งความตาแซ่บของมันเนาะค่ะเนาะ อุ้ย เห็ดเป็นดอกกล้วยสวยอยู่จ้ะพี่น้องจ้า นึ่งข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็ทอดปลานิลนะคะ ปลานิลทอดยังอยู่จ้า แล้วก็จะมาพ้อกันคลิปกินเนาะค่ะเนาะ เนี่ย โอ้ย จ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องจ้า เฮ้ย ขอบคุณน้องแพรวาเด้อ ที่ส่งของแซ่บๆ มาให้แม่กินจ้า แม่ทำแล้วนะ ทำเหมือนลูกทุกอย่างเลย เพราะว่าแม่เห็นลูกเฮ็ดแม่ก็น้ำลายกลืนอักๆ อยู่คือกันจ้า นี่ค่ะ โอ้ย เคาะเด้อจ้ะ เคาะเอาทุกเม็ด เอาทุกเม็ดจ้ะ <laughs> ไม่ให้เหลือจ้ะ แล้วเฮาก็เอาหอมอันนี้มาโรยใส่ค่ะ นี่ โรยใส่เลย เห็นบ่คะ เดี๋ยวเด้อ ยายจะขวดใส่ก่อน ยายเอาใส่นะ ไอ้ถ้วยน้ำปลาร้าที่อันมานั่นจ้ะ เตรียมล้างค่ะ เป็นจั่งใดคะ น่าทานไหมเอ่ย ขอบคุณทุกเลิฟ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกกำลังใจจ้า มาเด้อค่ะ กินแจ่วเห็ดปลวกด้วยกันค่ะ เดี๋ยวไปพ้อกันกินคลิปกินเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยายก็มาเฮ็ดให้เบิ่ง ถ้าน่ากินก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ยายนำเด้อจ้า ผู้ใดมาติดตามยายอย่าฟ้าวหนีเด้อ เพราะว่ายายฮับได้มื้อละห้าคนจ้า จักมันเป็นหยัง พอคนที่หกปั๊บ มันจะเด้งออกทันทีเลยค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกกำลังใจค่ะ อันกดเลิฟนี่หมายถึงกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เจอกันคลิปกินแจ่วเห็ดปลวกด้วยกันค่ะ ยายจะลอกผัก ลวกผักก่อนจ้า